สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก วันนี้นะคะเรามาต่อตอนที่หกนะคะ เป็นการฝึกทำแบบทดสอบของเราจะอยู่ในข้อหกนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง กัมพูน live in เวียงจันทน์ It is near the northeast of Thailand. Kampun eats sticky rice and papaya salad. ส้มตำ What country is Kampun from? เดี๋ยวเราก็แปลพร้อมกันนะคะนักเรียน กัมพูน live in เวียงจันทน์ It is near north east of Thailand. กัมพูนนะคะ อาศัย live นะคะ ในเวียงจันทน์นะคะ มันนะคะ ก็คือเวียงจันทน์นี่เองนะคะ You is you near ใกล้เอ่อ north east ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ of ของประเทศไทย กัมพูน eats sticky rice and papaya salad ส้มตำ กัมพูนนะคะ ทาน sticky rice ข้าวเหนียว and และ papaya salad ส้มตำนะคะ What country is กัมพูน from? กัมพูนนะคะ มาจากประเทศอะไร Number one Laos Number two Thailand Number three Myanmar Number four เวียดนาม นักเรียนเลือกข้อไหนคะ เวียงจันทน์ เวียงจันทน์อยู่ที่ไหน อ่า ถ้านักเรียนตอบข้อนี้นะคะ ก็แสดงว่านักเรียนรับไปหนึ่งคะแนนนะคะ สำหรับวันนี้ Bye see you later.